สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับอยู่กับเจ้าไฮบริดนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่ ของคลิปที่แล้วนะครับเป็นตัว ของบอร์ดของคลิปที่แล้วพูดเองก็งงเองนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ งงเอง ก็ตอนนี้นะครับก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับปรากฏว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะ ที่มีรอยซ่อมมาก่อนแล้วพอสมควรก็ไม่งอแงนะครับไม่มีอาการซ้อน ก็ไล่แก้ปัญหา IGBT เปลี่ยน Opto Drive เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไปหลายจุดนะครับไล่เปลี่ยนอะไหล่ที่โดนถอดออกนะครับก็ เล่นเอาเซ็งเป็ดเซ็งห่านนะครับโอ้เซ็งนกกระจอกเทศนะครับคือเซ็งมากเซ็งจริงๆนะครับ คือซ่อมมาก่อนช่างนะครับแถมใส่อะไรมาไม่ครบนะครับเซ็งทั้งวันเลยวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ลูกค้าท่านนี้ไม่บอกชื่อนะเพราะฉะนั้นแล้วผมบ่นออกไปก็ไม่มีเจ้าของนะครับใครอยากรับก็รับไปนะครับ ก็ว่ากันไปเนาะถ้าซ่อมก่อนช่างก็ช่วยทำให้เรียบร้อยนิดนึงก็ช่วยใส่อะไหล่มาให้ครบนะครับเพราะฉะนั้น เพราะว่านะเวลาช่างซ่อมบางทีนะครับ มันอาจจะไม่ได้ตรวจเช็คละเอียดทุกจุดนะครับบางทีอาจจะถอดอะไหล่ออกอยู่โดยที่ช่างอาจจะไม่ทันสังเกตนะครับอาจจะมีปัญหาเพิ่มเติมหรืออาจจะซ่อมยากกว่าเดิมนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้ายังไงถ้า ลองซ่อมเองนะครับก็ช่วยใส่ชิ้นส่วนกลับมาให้คงเดิมดังเดิมจะดีที่สุดนะครับเพื่อ ลดความเซ็งของช่างให้น้อยลงนิดนึงนะครับก็ว่ากันไปนะครับ ความเซ็งมันสะสมจากเครื่องที่แล้วมานะครับมาเจอเครื่องนี้โดนรื้อมาก่อนโดนซ่อมมาก่อนอีกมันก็เลยบวกความเซ็งเข้าไปพอสมควรแต่ก็อย่างที่บอกนะครับยังไงก็ ซ่อมเสร็จแล้วแหละนะก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้มีอาการแทรกซ้อนหรืองอแงเหมือนเครื่องที่แล้วนะครับ ก็ซ่อมเสร็จแหละเครื่องนี้ตอนนี้ก็ test run อยู่พักใหญ่ๆแล้วนะครับ run อยู่ราวๆ900 วัตต์ถึง 1000 วัตต์นะครับนี่ เหมือนเดิมนะครับหลอดไฟผมนะครับที่900 วัตต์นะ ก็หวังว่ามันจะจบและผ่านไปได้ด้วยดีนะครับหลังจากนี้นะครับผมก็จะ test ฟังก์ชันของ MPPT Charger AC Input ATS สลับไฟอะไรก็ว่าไปก็ต้อง test ให้มันครบทุกระบบนะครับก่อนที่จะส่งงานลูกค้าได้นะ แต่เครื่องนี้ก็ถือว่านะก็ถือว่าน่าจะจบแล้วแหละน่าจะเสร็จแล้วนะครับ ดู sine wave ที่ออกมานะครับ นี่ sine wave ที่ออกมาก็ยังถือว่าปกตินะครับใน load ที่เกือบๆ 1,000 วัตต์นะครับก็จะลากยาวอย่างนี้ต่อเนื่องนะครับสักพักใหญ่ๆก็ค่อยประกอบนะครับแล้วก็ test ระบบอย่างว่านะก็ ค่อยแจ้งลูกค้านะครับ อุ้ยนะครับนึกว่าจะ เจออีกซะแล้วนะครับถ้าเครื่องนี้ซ่อมไม่จบแล้วมีอาการซ้อนเหมือนเครื่องที่แล้วนะครับ สงสัยต้องหนีพักร้อนไปบวชจริงๆซะแล้วนะครับ นะเซ็งมากๆเลยวันนี้นะครับเจอแต่ของนะครับ ก็เครื่องนี้ก็ซ่อมตั้งแต่เมื่อตอนเย็นแล้วแหละนะครับตอนนี้ก็เพิ่งเสร็จนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ทำงานต่อเนื่องไม่ได้ซ่อมต่อเนื่องนะครับก็มีธุระนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ไปธุระบ้างนะลูกค้ามา ให้ไปดูงานนะครับไปดูงานติด โซล่าเซลล์นะครับไปประเมินงานให้ลูกค้าแล้วก็ไปดูหน้างานดูสถานที่นะครับ ก็เลยไม่ได้ทำต่อเนื่องงานก็เลยออกช้านิดนึงนะครับช่วงนี้ ก็ยังไงก็นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรระเบิดตูมตามให้ชมกันนะครับท่านผู้ชม ยังไงก็ใครที่รอลุ้นให้เครื่องผมระเบิดอยู่ก็ <laughs> นะครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะ ก็ว่ากันไปนะครับใครที่ติดตามชมคลิปผมอยู่ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ การให้กำลังใจหลายๆคนนะครับมาแซวมาให้กำลังใจกันโอ้สนุกสนานนะครับเฮฮา นะครับผมชอบแบบนี้นะทำไปแล้วเหมือนมีคนลุ้นตามไปด้วยนะครับถึงจะมีไม่กี่คนก็ช่าง <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับ รีบๆคอมเมนต์นะครับใครที่ ติดตามอยู่ตอนนี้นะครับไม่กี่คนก็คอมเมนต์มาผมตอบได้ทุกคนเดี๋ยวผมดังมาเนี่ย อาจจะตอบไม่ครบทุกคนนะก็ว่ากันไปนะครับ สนุกสนานนะครับ ก็ทำไปนะก็บ่นไป แล้วก็ถ่ายคลิปมาลงเรื่อยๆนะครับก็ทำไปเรื่อยๆแหละนะครับก็ซ่อมไฮบริดบ้างออฟกิตบ้างนะครับบางตัวหรืองานของลูกค้าบางคนนะครับผมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ลงถ่ายลงให้ทุกคลิปทุกตัวนะครับ มันถ่ายทุกตัวก็ไม่ไหวนะครับวันหนึ่งก็ทำหลายตัวจะให้ถ่ายคลิปทุกตัวแล้วก็ต้องมาอธิบายมาบ่นอย่างเงี้ย นะครับมันก็ นะครับไม่เป็นอันทำงานนะครับ ผมเป็นพวกที่ประเภทที่ถ้าถ่ายแล้ว มันจะชอบพูดนู่นพูดนี่พูดนั่นนะครับพูดอะไรก็ไม่รู้นะครับพูดไปเรื่อยเปื่อย มันก็เลยนะครับจะทำคลิปสั้นๆสรุปเนื้อหาใจความ มันก็เลย ทำไม่ได้เหมือนช่องอื่นเขานะครับช่องที่เขามีสาระเยอะๆนะครับช่องผมก็ไร้สาระไปวันๆนะครับก็ดูงานซ่อมเพลินๆนะครับผมสำหรับคนที่ ไม่มีอะไรจะดูก็ดูแก้เบื่อแก้เซ็งกันไปฟังนะครับบางคนก็เปิดฟังผมบ่นไปซ่อมไปนะครับยังไงก็ขอบคุณมากที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันสนุกสนานนะครับผม ก็ขอบคุณมากลูกค้านะครับทั้ง FC ทาง YouTube นะครับที่ส่งงานมาซ่อมกับผมที่ไว้วางใจนะครับส่งงานมาซ่อมนะครับแล้วก็ FC ทางแฟนเพจ Facebook อะไรก็ว่ากันไปนะครับส่งงานติดต่อมาซ่อมกันเยอะแยะเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากที่นะครับไว้วางใจส่งงานมาซ่อมกับผมนะครับ ส่วน คนที่ติดต่องานมาซ่อมบางคนถามว่าทำไมไม่โพสต์ลงเพจนะครับไม่ไปโพสต์ลงเพจโพสต์หน้าร้านลงเพจคนจะได้รู้จักเยอะๆนะครับ คือผมเคยโพสต์แล้วนะครับปรากฏว่าแอดมินเขาบางเพจนะครับใช้คำว่าบางเพจนะ บางเพจเขาก็ไม่เปิดเนื้อหาให้ผมนะครับเข้าใจว่าอาจจะ ผมก็อาจจะยังไม่เก่งพอยังไม่ชำนาญพอนะครับก็ไม่พอที่เขาจะ แนะนำให้นะครับเขาก็เลยปิดเนื้อหาผมโพสต์ไปก็ไม่มีใครเห็นอยู่ดีนะครับสำหรับบางกลุ่มผมก็เลย เลือกที่จะไม่โพสต์ดีกว่านะครับให้ลูกค้าที่ซ่อมงานกับผมไปนะครับพูดกันเองปากต่อปากนะครับแนะนำกันไปเรื่อยๆนะครับทั้งแนะนำทั้งต่อว่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับในแฟนเพจหรือว่าในกลุ่มต่างๆนะครับก็ให้ลูกค้าเป็นคนพูดปากต่อปากดีกว่านะครับก็เลือกที่จะไม่โพสต์ดีกว่านะครับโพสต์แล้วก็เสียความรู้สึกนิดนึงนะครับ ว่าเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่หรือเราอาจจะยังไม่เก่งพอที่จะให้เขาเปิดเผยเนื้อหาข้อมูลของร้านเรานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่ได้ตำหนิอะไรก็สิทธิ์ของเขานะครับผมเราก็อยู่ของเราแค่นี้งานก็ ล้นมืออยู่แล้วนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณอีกทีลูกค้าที่ส่งงานมาซ่อมนะครับผม ส่วนใครที่ อยากติดต่องานซ่อมก็ใต้คลิปนะครับผมจะลงรายละเอียดเบอร์โทรที่อยู่ให้ครบทุกอย่างเลยทั้งแฟนเพจทั้งเบอร์โทรที่สามารถแอดไลน์ได้นะครับก็อยู่ใต้คลิปนะครับมีทุกคลิปเนาะใครอยากส่งงานซ่อมก็หาที่อยู่ได้ใต้คลิปนะครับเพราะว่า อาจจะไม่เจอร้านผมในที่อื่นๆในกลุ่มนะครับยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ